สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ค่ะ ข้าวป้าอรนะคะ เตรียมมาให้น้องหมาป้าอรนะคะ เป็นข้าวเหนียวนึ่งนะคะ ใส่กันน้ำต้มแล้วนะคะ เนี่ย เดี๋ยวป้าอรก็จะมาคนๆให้เข้ากันก่อนนะคะ ก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน เพราะว่าเมื่อเช้านี้นะคะป้าอรก็ต้มโครงไก่ที่ลุงเพชรนะคะ เอามานะคะ ซื้อมาจากกทมนะคะ นี่นะคะ เป็นข้าวเหนียวนึ่ง เราจะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อน วันนี้ปอนต้มมาจากจากบ้านปู่ผ่องย่าพาตั้งแต่เช้าเลย ก็มีความรู้สึกว่าเย็นแล้ว เป็นข้าวเหนียวนึ่ง ข้าวก็ร้อน ก็กำลังดีนะคะคุณ เอฟ ซี น้องหมาป้าออนก็เริ่มหิวกันแล้ว นี่ก็เตรียมน้ำไว้ให้แล้วนะคะ ก็เตรียมถาดไว้ เพื่อที่จะใส่ข้าวให้น้องหมา นี่นะคะ ได้ที่แล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าก็จะใส่ถาดนะคะ ใส่ถาดเนาะให้น้องๆเขากินนะคะ มานี่เลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาฝั่งนี้เลยลูก มาฝั่งนี้เลย เดี๋ยวแม่ให้กินนี่ มาฝั่งนี้เลยลูก มา นี่มานี่ มานี่ โอ้โห <laughs> อ่ะน้องนำโชคนะคะ ขึ้นกินก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องนำโชค อ่ะอ่ะลูกอ่ะ อืม นี่นะคะ เดี๋ยวปอนก็จะตักใส่ถ้วยนะคะ แบ่งแบ่งให้เท่าๆกันเนาะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นต้มไก่นะคะ ต้มโครงไก่ที่ลุงเพชรซื้อมานะคะ ก็ประมาณยี่สิบโลนะคะ ลุงเพชรซื้อมาป้าออนก็ใส่กล่องโฟมไว้นะคะ แล้วก็ซื้อน้ำแข็งมาใส่นะคะ วันละสิบบาท ยี่สิบโลนะคะ โครงไก่ที่ลุงเพชรซื้อมานะคะ น้องนำโชคนะคะ กินก่อนเพื่อนเลย น้องเขาตัวเล็กนะคะ ตัวเล็ก <laughs> ขึ้นบนถาดเลย <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวป้อนก็จะให้ทีละตัวละตัวนะคะ กินเนาะ นี่ค่ะ เตรียมน้ำไว้ให้ด้วย มาลูกมา เดี๋ยวแม่ตามแม่มาเลย ตามแม่มาเลย นี่ก็เป็นโซดานะคะ น้องโซดา นี่นะคะ ป้าออนก็ให้ ให้ประมาณนี้นะคะ ให้เท่ากันนะคะ ให้เท่ากัน แบ่งให้เท่ากันข้าว กับต้มโครงไก่ มาลูกอ่ะ อืม กินด้วย กินให้อิ่มนะลูกนะ มีเยอะ มีเยอะเป็นหม้อเลย อันนี้หม้อแรก ไม่อิ่มเดี๋ยวแม่เติมให้ อันนี้น้องโซดานะคะ น้องโซดา นี่ค่ะ คุณ เอฟ ซี เดี๋ยวมาดูแม่ขาวนะคะ แม่ขาวนวลนะคะ อันนี้ก็น้องโซดานะคะ เดี๋ยวน้องลีโอก็จะตามอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าป้าออนก็ต้มมานะคะ ต้มมาสองหม้อเลย คือแบ่งนะคะ อันนี้หม้อแรกเนาะ หม้อแรกแบ่งนะคะ โครงไก่นะคะ ก็ต้มวันละโครงนะคะ วันละโครงตอนเช้า ก็โครงใหญ่นะคะ คุณ เอฟ ซี นี่นะคะ แม่ขาวรออยู่ แม่ขาวนวลนี่ค่ะ เดี๋ยวป้าออนก็จะใส่ถ้วยนะคะ ให้แม่ขาวนะคะ ก็เพราะว่าป้าออนก็จะแบ่งให้เท่าๆกันนะคะ นี่ค่ะ เอากินเลยลูก นะคะ อืม นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นแม่ขาวนวลนะคะ แม่ขาวนวล ขนก็ขึ้นเต็มแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี หลังจากที่แม่ขาวนวลนะคะทำหมันเนาะ แล้วก็ได้มาอยู่กับป้าออนนะคะ ลุงเพชรก็ ให้แม่ขาวมาอยู่กับป้าออน ป้าออนก็ ให้ข้าวนะคะ ให้น้ำแม่ขาวนวล เพราะว่าป้าออนสงสารนะคะ สงสาร ที่เป็น หมาจรจัดเนาะค่ะเนาะ ที่ไม่มีเจ้าของนะคะ ทีนี้ก็พอป้าออนเอามาเลี้ยงแล้วก็โอ้นะคะ คุณ เอฟ ซี นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ขนก็เริ่ม เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ยาวแล้ว นี่ค่ะ เพียงแต่ป้าออนนะคะ ยังจับ จับแม่ขาวนวลอาบน้ำไม่ได้นะคะ เพราะว่าก็ยังไม่กล้าเท่าไหร่เนาะ ก็เรายังไม่ไม่กล้าที่จะจับแม่ขาวนะคะ อาบน้ำ นี่ค่ะ อ่ะ กินเลยแม่ กินเลย อืม นี่แหละค่ะ กินให้อิ่มลูก เดี๋ยวแม่มาเติมให้อีกนะ กินไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวเอาไปให้น้องลีโอก่อน อันนี้แม่ขาวนวลก็ได้กินแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้มใส่ตะไคร้อย่างดีเลย สังเกตได้เลยนะคะทุกคน ขนขึ้นเต็มเลย แม่ขาวชอบไป ไปเกือกดินนะคะ เกือกดินตรงถนนเนี่ย ไปนอนเกือกดินอยู่ นี่ก็เป็นน้องลีโอนะคะ น้องลีโอ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ป้าออนก็ให้อาหารน้องเขาก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ทุกวันนะคะ คือส่วนมากป้าออนก็จะต้มนะคะ ต้มข้าว แต่วันนี้ป้าออนนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ผสมกับไก่ต้ม โครงไก่ที่ลุงเพชรซื้อมานะคะ ยี่สิบโล ลุงเพชรซื้อมา ตอนปีใหม่นะคะป้าออนก็ใส่ถังนะคะ ไว้ แล้วก็ซื้อน้ำแข็งใส่นะคะ เพราะว่าตู้เย็นก็ ไม่รู้อะไรต่ออะไรเนาะค่ะเนาะ ที่พี่สาวคนโตนะคะ ได้เอามาจากชลบุรีนะคะ ของเยอะมากเลย ของกินนะคะป้าออนหมายถึงของกินนะคะ ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ น้องนำโชค ยังไม่อิ่มนะคะ มันก็แม่ขาวนวลนะคะโน่นค่ะ คุณ เอฟ ซี อืม ตรงนั้นก็เป็นกระสอบปุ๋ยป้าออนนะคะ เป็น กระสอบมูลไก่นะคะ คุณ เอฟ ซี อะไรลูก หึ อะไร อ่ะน้องโซดาอะไรลูก อะไรลูก อะไรฮะ ก็หนูก็อิ่มแล้วไม่ใช่เหรอแม่ก็ให้กินแล้ว เออ ก็ให้กินเท่าๆกันแล้วลูก เดี๋ยวแม่จะ ทำให้อีก คลุกให้กินอีก อืม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ